สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม นี่ก็จะเป็น reaction ศิลปินฝั่งไทย
ครับผม
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นศิลปินเพลงแนวอินดี้อินดี้แล้วก็เหตุผลที่รู้จักวงนี้เลยนะ
อินดี้ครับ
เพราะว่าน้องที่รู้จักกันที่เป็นแบบน้องลูกกว่าที่เขาร้องเพลงอะไรเขาก็คือชอบฟังวงนี้
ใช่ ครับผม ใช่
แล้วก็ถามมันชื่อวงอ่านว่าอะไร ตอนแรกก็แบบอ่านไปเรื่อยเทลเทลเอยอีนี่อ่านเทลเทลอีนี่เทเลเทเลไอ้นั่น
<laughs>
ทะเลทะเล
อะไรก็ไม่รู้ก็แบบอ่านกันไปมั่วไปหมดจนสุดท้ายอากาศเราบอกว่าพี่จริงๆแล้ววงเขาชื่อว่าเทเลเท
เออ อ่าฮะ
เล
TELEx TELEXs อ่า
อ่านได้ถูกด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็สำหรับเพลงใหม่ที่เขาออกมาเพลงใหม่ที่ชื่อว่าเพลง
อืม
Friend เนี่ยที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเสน่ห์ของ
ครับผม
เอ็ม วี เพลงเนี้ย
อืม
มันมีความวาย
อ่า
ใช่
อยู่ใน เอ็ม วี
อืม
มิตรภาพมิตรภาพ
เออ เออเป็นเขาเรียกว่ามิตรภาพเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ใช้ว่ามิตรภาพหมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่
มิตรภาพ
<laughs> แต่มันก็บอกว่าชื่อเพลงไง
อ่า
อืม
ชื่อเพลงก็คือเป็นชื่อเพลงก็ Friend นั่นเองนะครับผมแล้วก็เพลงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพลงในอัลบั้มใหม่ของวง
Friend
TELEx TELEXs เลยซึ่งอัลบั้มใหม่ก็มีชื่อว่า
ครับผม
When You Have
When you have nothing to
Nothing to
Nothing to Do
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 Just Go to Sleep นะครับ
อืม
อ่า
ผมเมื่อคุณไม่มีอะไรให้ทำก็แค่ไปนอน
อ่า โอเค
ใช่
ฟังเพลง TELEx TELEXs <laughs> ก็แค่ไปนอนฟังเพลง
เออ
อ่
TELEx TELEXs
ใช่
า
อ่าก็จะช่วยเยียวยาจิตใจให้คุณผ่อนคลายแล้วก็หลับไปได้ด้วยดี
ครับผม
อ่าฮะ
ความหมายดีอยู่นะหรือ
อ่
เออลึกซึ้ง
ว่าคิดเองหรือเปล่าไม่
า
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ลึกซึ้งนะ
อืม
นะครับผมแล้วก็มีเพลงเก่าๆก่อนหน้านี้ออกมาอีกเพียบมากมายเลยมีเพลง
ใช่
Move On ด้วย
อ่า
แล้วก็มีเพลงอื่นๆอีกต้องมาลองฟังดูแต่วันนี้เดี๋ยวเราไป
ครับผม
reaction กับเพลงใหม่ของเขาก่อนกับเพลงที่มีชื่อว่าเพลง Friend นะครับ อ่าของ Warner Music
Music Thailand
แล้วก็ Wayfer Records นะครับ
ครับผม
อ๋อชีวิตมัธยมอ่า
อ่าอุ๊ย
อืม อุ้ย
อ่าพัตเตอร์
สรวิทย์
สวิตเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ย น่ารักว่ะ
น่ารัก
พัตเตอร์ พัตเตอร์
เออแต่น้องเหมาะกับชุดนักเรียน
อืม
ที่ฉันยังไม่ตอบว่าฉันรักเธอหรือเปล่า เพราะไม่แน่ใจว่าเธอคือคนนั้นจริงๆใช่ไหม
อืม เพลงฟังเพลินมากนะเพลงเนี้ย
อืม
ก็เราเป็นเพื่อนกันและเป็นแบบนี้มาตลอด และฉันไม่อยากเสียเธอไปหากวันหนึ่ง ที่เราไม่ได้รักกัน
อุ้ย
ฉันก็แค่หวังให้เธอเข้าใจ
โอ้ยแอบมอง
ในความรู้สึกของฉันตอนนี้
อืม เนื้อเพลงดีมาก
ขอให้เธอรอวันที่หัวใจ
จริง
ฉันขอ
อ่านักร้องนะอันนี้ TELEx TELEXs นะครับ
มาเจอกัน อีกครั้งหากเธอยังยืนยันคำเดิมที่เคยบอก
โอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูก
เออใจเย็นลูก
ว่าฉันจะตอบกลับ
เขาแอบมองตลอดเลยแต่เขาคออ่ะ
อืม
ว่ารักเธอ
อุ้ย ชอบเนื้อเพลงจัง
จะกลับมาเจอกันอีกครั้งถ้าเธอยังยืนยันคำเดิม
อืม อ่า
อ่า
อืม
เออ
เลิศ โอ้ยอันนี้น่ามหก
อืม
ปัจฉิม
อ่า เดี๋ยวกำลังจะจบ
จบแล้วไง
หากวันที่ต้องไกลเธอจะนึกถึงกันหรือเปล่า
ทีเล็ก
ที่ไหนที่ชอบไปฉันจะได้เจอเธออีกไหม ไม่รู้
โอ้แอบถ่ายเก็บไว้
เธออาจจะพบใครคนที่เฝ้ารอมาตลอด
อันนี้คือแบบน่าจะจบไปแล้วปะ
อืม
จบไปแล้วใช่ไหมแล้วกลับมา
น่าจะแบบมากลับมาถ่ายเออเก็บ moment แล้วแบบนึกถึงความทรงจำเก่า
เก็บ moment ในสถานที่เก่าๆ
คือเขาหรือเปล่า
คือเขานี่แหละ
ๆใช่
ไม่หมายถึงแบบว่าคนที่วิที่เนี่ยเขาหรือเปล่าที่ถือกล้องอ่ะ
ใช่
ใช่น่าจะใช่
แบบนึกแบบย้อนกลับมาอย่างงี้ปะ
ใช่ไงใช่ไง ใช่ กลับมาที่เดิมไง วิ่งมาตามที่เดิมๆอะไรเงี้ย
อีกครั้งหากเธอยังยืนยันคำเดิมที่เคยบอกให้เธอได้รู้ว่าฉันจะตอบกลับไป
เพลงฟังง่ายง่าย
ว่ารักเธอ
ช่วงนี้เราฟังเพลงแนวเนี้ยบ่อยเพราะว่าเพื่อนเราฟังเนี่ยแหละ
เออใช่
อืม moment เขียนเสื้อ
เอ้ยเขียนว่าอะไรอ่ะ
อืมน่ารัก
แล้วเจอกันนะเฟรน
แล้วเจอกันนะเฟรน อุ้ยคนนึงจะกลับมาด้วยปะเนี่ย กลับมาเจอที่นี่ปะเนี่ย
เออ
เออ
นั่นไงใช่ไหมอ๋อนี่เป็นภาพที่เขาคิด
อ๋อเห็นอืมอุ๊ยจะแบบมี moment เจอกันไหมเนี่ย
เออ นี่เขาคือคนนี้ อุ้ย
อุ้ยโอเค
อีกครั้งหากเธอยังยืนยันคำเดิมที่เคยบอกให้เธอได้รู้ว่าฉันจะตอบกลับไป
อ๋อ
อ๋อ
ก็จบไปแล้วกับเพลง
อืม
Friend จาก TELEx TELEXs นะคะ
ครับผม
ก็จะบอกว่าเอาเรื่องเพลงก่อน
อ่า
อืม
เรื่องเพลงนี่คือมันฟังเพลินมากอะ
อ่า
ดนตรีแบบ อินดี้ดีๆอ่ะ
ใช
เอ
่
เป็นอินดี้ที่แบบดีๆอ่ะ
อใช่
ใช่
ที่แบบเราสามารถฟังได้ในชีวิตประจำวันเราแบบได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืมแล้วเราอะช่วงเนี้ยเราจะอินกับดนตรีเออดนตรีอะค่อนที่แบบว่าค่อนไปแบบว่าทางที่เป็นแบบว่าเพลงเหมือนทำดนตรีเป็นแบบว่าจังหวะเก่าๆแล้วก็
เสพพวกนี้เยอะ เออ
อ่าฮะฮะฮะ
เออ
เอามาแบบว่าทำเพลงสมัยนี้อะไรเงี้ยมันมันก็เหมือนการย้อนยุคอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ
เออประยุกต์ใหม่อะไรเงี้ย เออซึ่งมันดีเนาะ
เออคือเราจะได้ฟังเพลงแนวนี้จากหลายๆวงอะไรเงี้ยที่ดนตรีนะพูดถึง
อืม
ดนตรีอ่ะฮะ
ดนตรีก่อนอ่าอะไรเงี้ย
เออเอออันนี้ก็แบบเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบดีมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของเนื้อเพลงก็คือดี
อืม
ดีความหมายด
ดีมาก
ความหมายดี
ี
ความหมายดีเออ
มากหลักๆแล้วก็คือเน้นเลยว่า
อืม
เราต่างเราทั้งสองคนนะต่างรู้กันดีว่าเรารู้สึกยังไงกัน
ยังไง
ใช่
มีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่สุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะแบบคงสถานะคำว่าเพื่อนอะเอาไว้
อืม เพื่อนไว้อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วต่างคนต่างก็ต้องแยกย้ายไปมีชีวิต
แยกย้ายไปมีชีวิตของตัว
ใช่
เป็นของตัวเอง
เองอือฮึ
อ่าเราก็อยากมีกันและกันเป็นความทรงจำอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วยังมันก็ยังมีกันอยู่ในชีวิตประจำวันได้โดยที่แบบว่า
ไม่ต้องแบบผูกมัด
ไม่ต้องหมายกัน
เออ
ไม่ต้องแบบว่า
ไปอ่ะฮะ
ใช่
แบบไม่ต้องมาเป็นแฟนกันอะ
อืม
นึกออกไหมเขาไม่ต้องมาคบกัน
อืม
อ่ะฮะ
แต่ขอให้รู้ว่าเรายังอยู่แบบในใจของกันและกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยวันวันไหนคิดถึงกันก็มาเจอกันได้
อืม ใช่ อืม
แบบเป็นเพื่อนเพื่อนๆกัน
อืม
ซึ่งก็ดีน่ารักน่ารัก
อืม
แล้วก็ชอบตอนเรื่องของการตีความในการ์ดช่วงสุดท้ายซึ่ง
อ่า อือฮึ
อืม
ตอนแรกก็แบบงงๆว่าคิดว่ามันเป็นประมาณไหน
อ่า
อ่า
เพราะว่าการ์ดเนี่ยมันไม่รู้ว่าเขาให้ตอนเด็ก
โตหรือตอนเด็กใช่ไหม
เออตอนเด็กกับตอน
อือฮึ
อ่า
โตเพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยมันเขียนว่า Welcome to our wedding
Wedding
อ่า
เป็นเรื่องของเอิร์ธ
เอิร์ธ
กับน้ำหวาน
น้ำหวานเออ
อือฮึ
ซึ่งน้ำหวานเนี่ยจะเป็นผู้หญิง
อ่า
ที่เออชอบอ่า
ผู้หญิงอาที่เอิร์ธชอบเอิร์
อืม
อ่าฮะ
ธน่าจะเป็นตัวละครถ้าตีแบบบทซีรีส์วายเลยก็คือพระเอก
อ่า อ่า
อ่า
อ่าถูกไหมแต่คนที่ถ่ายรูปอ่ะคนนั้นจะเป็นนายเอก
นายเอก
อ่า
เออประมาณนั้นเนาะก็อันนั้นนะไม่รู้ว่าเชิญตอนเด็กหรือที่แบบหรือเขาเชิญมาตอนโต
เออหรือ
อืม
หรือยังไง
แบบว่าตัวเอิร์ธอาจจะชอบผู้หญิงคนนึงที่ชื่อน้ำหวานตั้งแต่เด็กมากๆแล้วก็เลยแบบเออก็เลยแบบว่าเออในอนาคตไปอาจจะแต่งงานคนนี้นะ
มากๆเออก็เลยทำเป็นอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
ชื่อน้ำหวานนะอะไรอย่างนี้เออแต่ว่า
เออ หรือหรืออาจจะเป็นการสื่อแบบนี้ได้ไหมว่าสุดท้ายแล้วมึงกูชอบผู้หญิงว่ะ
อ่ะ เออ
กูชอบคนนี้ว่ะ
มันก็ได้เหมือน
อืมมัน
แต่คือ
กัน
ก็ได้มันก็ได้
วันแต่กูรู้สึกดีกับมึงนะวันหนึ่งแล้วอ่ะขอให้มึงอ่ะมาเจอกูได้ไหมที่งานแต่งงานนี้ได้ไหม
เออ เออ เออหรือ
อืม
อย่าง
อะไรก็
อืม
นี้หรือเปล่า
แล้วแต่
อืมก็ได้ก็ได้
เออได้ถ้าจะตีอย่างนี้ก็ได้
เออ ได้นะอย่างนี้ได้นะ
ถ้าตีความอย่างนั้นก็ได้
ได้เออ
เออก็อารมณ์มันไม่ได้เชิงว่าเป็นการปฏิเสธหรอกแต่เหมือนเป็นการบอกให้รู้ว่าคิดยังไงเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังทิ้งรูปคู่ไว้ด้วยกันในซองถูก
อืม อืม อ่า ใช่
อ่าใช่
ปะล่ะ
สุดท้ายนั่นคือความทรงจำที่ดีต่อกันไงเออ
เออใช่ไหมอยากให้รู้ว่ามึงกับกูยังเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะเว้ย
อืม
ใช่
แล้วก็วันสำคัญของกูคือวันแต่งงานอ่ะ
อืม
อืม
กูก็อยากให้มึงมาเจอกูให้ได้นะเว้ย
อืม ก็เป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งของกูเหมือน
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อยากให้มางานอือฮึ
กันอะไรอย่างนี้เออประมาณนั้น
เออดูแลพอคิดได้ปุ๊บเออเขาน่าจะสื่ออย่างนี้แหละ
อ่า
<laughs> ตอนแรกคิดกันอยู่พักหนึ่งตอนแรกเออน่าจะประมาณนี้แหละพอดูแล้วน่าจะใช่เลยแหละนะประมาณนี้นะครับผมซึ่งแบบเออเขาก็แบบสื่อความหมายมาได้ดีมากๆแล้วก็ลึกๆก็แบบอุ้ยถ้าเป็นซีรีส์เต็มก็ดีนะ
อืม
<laughs> เพราะว่าในเรื่องก็แบบดีๆอยู่นะน่ารักน่า
<laughs> เออ
เออใช
รัก่ เนาะแล้วก็ได้เห็นน้องสรวิทย์ด้วยพอตเตอร์
อ่าพัตพัตเตอร์
อ่าน้องพัตเตอร์เออ
แต่ได้เห็นน้อยจังเลยอ่ะฉันก็แบบอืมแต่น้องน่ารักไง
<laughs>
เออ
อันนี้น้อง
เออน้องน่า
น่ารัก
ก็แบบ
รักเออ
น่ารัก
มาจากเอ่อเรื่องพฤติการที่ตาย
เคยตายอ่ะ
หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมแล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
เอ็ม วี นี้
ครับผม
เราให้มันมาเติมเต็มให้ เอ็ม วีมันดูแบบสมบูรณ์มาก
อืม อืม
อือฮึ
ขึ้นแล้วไงก็ฝากด้วยละกันกับเพลงที่มีชื่อว่าเพลง
ครับผม
Friend จาก TELEx TELEXs นะครับผมก็ต้องบอกว่าใครชื่นชอบเพลงแนวนี้
อืม
ก็สามารถฟังได้เลยกับเพลงนี้และยังมีเพลงอื่นอีกมากมายที่รอคุณอยู่รอต้อนรับคุณเข้าไปสู่อาณาจักรของ
ครับผม
TELEx TELEXs นะครับผม
ครับผม
นะครับโอเคนี่ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ Reaction นะครับกับเพลง Friend ของวง TELEx TELEXs นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะคร สำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ